สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนราไวย์นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องหงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหงพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่เทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ เพื่อที่จะพามาเยี่ยมชมนะคะศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้สถานการณ์โควิด -19 หรือว่า EOC ตำบลราไวย์นั่นเองค่ะ ซึ่ง EOC ของเรานะคะก็คือเป็นจุดคัดกรองนะคะ ผู้ที่จะเข้ามาหรือว่าพักอาศัยทำงานในเทศบาลตำบลราไวย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามหงมาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะหงก็มายืนอยู่กับท่านนายกอรุณโสรสนะคะ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ เราจะให้ท่านนายกนะคะ พูดถึงใจความสำคัญแล้วก็ที่มาที่ไปของการจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ค่ะ
ครับ วันนี้นะครับทางจังหวัดภูเก็ตเราได้มีมาตรการในเรื่องของการ ควบคุมโรคระบาดไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับ ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนั้น ได้มีมาตรการ การตรวจคนเข้าออกในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็คนที่เข้าภูเก็ตนั้นก็จะต้องโหลดหมอชนะ นะครับแล้วก็ต้องโหลดโกภูเก็ตด้วยเพื่อที่จะได้ทราบว่าเมื่อเข้าภูเก็ตแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนนั้นไปพักที่ไหนบ้างนะครับไปอยู่ที่ไหนมากี่วันนะครับ ซึ่งจะได้ทราบไทม์ไลน์นะครับซึ่งจะให้เจ้าที่นั้นสามารถได้ เข้าทำความเข้าใจนะครับให้กับประชาชนที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีมาตรการในเรื่องของการตั้งศูนย์ EOC ของจังหวัด แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคำสั่งนะครับให้ตั้งศูนย์ EOC ระดับตำบล
ค่ะ
เพื่อที่จะคอย ตรวจ ให้ความรู้ให้ความเข้าใจให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาแต่ละพื้นที่ซึ่ง EOC ของตำบลราไวย์นั้นเนี่ยนะครับเราก็ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลราไวย์ เพื่อจะเป็นศูนย์ตอบโต้โควิดนะครับว่า เมื่อคนที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ต สมมุติว่าเข้ามาในพื้นที่ราไวย์นะครับ เราก็จะทราบว่า มีเข้ามากี่คน
ค่ะ
มาจากในพื้นที่กลุ่มเสี่ยง พื้นที่สีแดง พื้นที่สีส้ม สีเหลือง สีเขียว อย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ชุดปฏิบัติการเนี่ยออกไปพบทำความเข้าใจนะครับ ให้คำแนะนำว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ถ้ามาจากพื้นที่โซน สีแดงที่ต้องควบคุมสูงสุดนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รพสต.ออกไปให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ ออกใบ ส่งตัวไปสวอปที่โรงพยาบาลฉลองนะครับเพื่อให้ทราบว่า
ค่ะ
มาแล้วเนี่ยทุกคนปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อตั้งศูนย์ EOC ระดับตำบลแล้วเนี่ย เราก็ ตั้งคณะกรรมการชุดย่อยออกไประดับหมู่บ้าน ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็น หัวหน้าชุดนะครับ แล้วก็มีพี่น้องอสม สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ คอยออกตรวจคัดกรอง
ค่ะ
ประชาชนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของตำบลราไวย์
This is time out. You can watch Kon Rawai on Rawai Municipality Facebook fan page, Phuket Times Newspaper Facebook fan page, and Rawai Cable TV. And see you again next time on Kon Rawai.